จัดไปวัยรุ่น D-Max แต่งบ่ต่ำกว่า 200,000 ครับพี่น้อง ชุดแต่งเต็มลำนะคุ้มแน่นอนครับ ผู้ใดที่กำลังหารถแต่งอยู่ครับผม ไปครับนะพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงามให้พี่น้อง FC ไปจวดกันสงกรานต์นี่ครับพี่น้อง ไป ห้องเครื่องโอ้โห ห้องเครื่องบลูทูธ เก็บสายไฟเรียบร้อย งานไทเทเนียมทั้งคัน โอ้โห นะ โล่งโล่งโจ้งครับพี่น้องนะสุดจัดครับของแต่งไม่ต่ำกว่า 200,000 ครับคันนี้ นะโอ้โหล้อ RE 30ล้อแท้ยางเทพๆนะตัวนี้เป็นปี 2017 ครับนะเป็นตัวยกสูงไฮแลนเดอร์โลเตียยีราฟแคะครับผมนะเบอร์ข้างใน พวงมาลัย multifunction เลขไมล์90,000 กิโลเมตรนะวัดบุงวัดบูดไทเทเนียมนะเบาะปรับไฟฟ้าครับผม นะฝาโปงเบิกไหม โอ้โห สุดจัดอีกแล้ววัยรุ่นยีราฟแคะนะแต่งโคตรหล่อแบตเตอรี่อยู่ข้างหลังครับพี่น้อง ผู้ใดเอาต้องการสายโชว์งานโชว์ครับคันนี้บ่ผิดหวังแน่นอนนะฝาท้ายอากานะคาร์บอน นะหล่อๆนะจัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนะเดี๋ยวไอ้เสียมจัดให้สำหรับยีราฟแคะคันนี้นะมาเดี๋ยวเบิ้งของเครื่องกันไหม นะโอ้โห นะสั่งทำพิเศษครับ นะดูด้วยก่อน นะครบหมดนะครับผมห้องเครื่อง แต่งเต็ม นะ ไม่ต่ำกว่า 200,000 ครับพี่น้องนะทั้งภายนอกและก็ภายในมาครับนะผู้ใดจะจองคันนี้ราคาพิเศษครับนะปี 17 ยีราฟแคะนะ749,000 บาท ออกรถ0 บาท แคปหน้าจอไอเสียมมารอ รับส่วนลด 20,000 กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปมีเพื่อนมาจอง เอาค่าขนม 5,000คันนี้จัดฟรีดาวน์ไว้ได้เด้อขอดาวน์หน่อยนึง ดาวน์อยู่ 80,000นะโอเคไว้รุ่น ดาวน์อยู่81นะ80,000นะฟรีดาวน์ไปได้ นะปีแรกให้ผ่อน8,500ดอกเบี้ย0% 12 เดือน หลังจากนั้นผ่อน12,000 12,000 บาทครับพี่น้องถือใจไหมวัยรุ่น ชอบไหมวัยรุ่น ช่องไอเสมสุดไหมวัยรุ่น คอมเมนต์ด้านล่างนะถ้ามักนะมักให้กันแชร์ให้กันพร้อมนะแล้วก็อยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหน คอมเมนต์ด้านล่างคลิปหน้าเดี๋ยวไอเสมมานำมารีวิวให้ นะแล้วก็ แชร์ไปนะคอมเมนต์ด้านล่างพิมพ์คำว่าแก๋วเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้สัก10 คนครับพี่น้องแก๋วไหมสุดไหมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยพี่น้อง แก๋ว